สวัสดีค่ะ อาจารย์รตี ไพ่มหาเทพ นักพยากรณ์ประจำโฮโรโฟกัส มาฝากดวงให้หมอดูนะคะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร มีแนวโน้มที่คุณจะมีชีวิตส่วนตัวมากๆในปีนี้ จะปิดประตูสำหรับคนจำนวนหนึ่ง และเลือกเปิดเฉพาะกับคนที่คุณพึงพอใจ ความรู้สึกของคุณซับซ้อนมากกว่าที่เคยเป็นมา เรื่องความรักในปีนี้ ความรักก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หาทิศหาทางไม่ชัดเจน คุณอาจได้พบกับคนที่คิดว่าใช่ แต่แล้วก็ไม่เหมือน เหมือนจะไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็แพ้ใจ ด้านการเงินมีข่าวดีค่ะ จะมีรายได้เข้ามาคล่องมือ มีโอกาสทำงานพิเศษ งานอดิเรก หรือกิจกรรมที่ทำแบบสบายๆ สิ่งที่ต้องระวัง ปัญหากับคนเจ้าอารมณ์ การตกในอารมณ์ขุ่นมัวบ่อยๆ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวค่ะ ดวงชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีกุมในปีนี้คุณจะมีช่วงเวลาที่เบิกบานมีความสุข หากใครกำลังวางแผนปลูกสร้างบ้านเรือนหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ คุณมีความสุขอยู่กับการตกแต่งสถานที่จัดบรรยากาศ ซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนมาเสมอตลอดปี เรื่องของความรักจะเป็นปีที่ได้ลงหลักปักฐาน มีชีวิตครองเรือน มีงานมงคลค่ะ ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่น มีรายได้ดี มีเงินทุนหมุนเวียน ทำมาค้าขายขึ้น อาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ทั้งหลายก็จะมีโชคลาภค่ะ สิ่งที่ต้องระวัง การทำงานร่วมกับคนหมู่มาก หรือเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายเกินไป นอกจากจะปรากฏในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้ว ยังมาอยู่ในคำเตือนอีกด้วยว่า คุณอาจพบปัญหาจากเรื่องที่เกิดมานานแล้วค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีมีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ซึ่งเป็นปีของการค้นพบหรือแสวงหาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตด้านในของคุณ จะเป็นปีที่คุณต้องเผชิญกับความเงียบเหงา ความเปล่าเปลี่ยว บางคนถึงขั้นวัยเกษียณ หรือมีเหตุให้พักงาน มีการ Early Retire ด้านความรัก การก้าวย่างที่เกือบไปถึงเป้าหมายปลายทาง แต่ก็ไม่ถึงจุดสุดยอดนั้นสักที เหมือนคู่รักที่มั่นหมาย แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะแต่งงานกันเสียทีค่ะ ด้านการเงินจะมีเรื่องให้กังวลเกี่ยวกับฐานะทรัพย์สินไม่ค่อยดี หรือมีเหตุให้คุณต้องรู้สึกหวั่นไหว ไม่ควรจะใช้จ่ายสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นค่ะ สิ่งที่ต้องระวัง ความไม่ชอบมาพากลจะมาเยือนค่ะ มีปัจจัยภายนอกที่บีบกดดัน หากคุณมีปัญหาในข้อกฎหมายเป็นคดีความ ข้อนี้ต้องระวังให้มาก มีความเสี่ยงนะคะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีเมนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเด็นสำคัญของคุณในปีนี้คือการเปิดตัวเองออกสู่โลกใหม่ ฟื้นฟูตัวเองจากความเจ็บป่วยเมื่อยล้า หรือปัญหาที่เคยสะสมมานาน คุณจะได้พบกับช่วงท้องฟ้าหลังฝน ได้มิตรได้เพื่อนใหม่มากขึ้น ความรัก คนโสดจะมีข่าวดี มีโอกาสพบคนที่น่าสนใจ หรือคุณเป็นฝ่ายเสนอสัมพันธ์ไมตรี สรุปความรักของคุณในช่วงนี้ มักจะแฝงความร้อนแรงอยู่เสมอ อย่าไว้วางใจตัวเองให้มากนักนะคะ ด้านการเงินปัญหาของคุณในเรื่องทรัพย์สิน จะมาจากการรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายรั่วไหล หากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวยิ่งควรระวังให้มากๆ สิ่งที่ต้องระวังสถานการณ์ในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ทำให้คุณต้องหยุดชะงัก เพื่อตั้งหลักรอเวลา แต่ก็ยังพบความล่าช้ากว่าที่คาดไว้ อย่างที่บอกในตอนต้นว่า คุณจะพบกับฟ้าใสหลังฝน แต่ก็ขอให้เผื่อใจ เวลาที่ฝนตกยาวนานไปนิด หรือยังมีฟ้าร้องคำรามอยู่ ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นหวัดเป็นไข้ การสู้รบตบมือกับศัตรูคู่แข่งค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงเป็นปีของการเกี่ยวพันกับตำแหน่งหน้าที่การงาน จัดสรรปันส่วนเรื่องต่างๆ ในชีวิตให้อยู่ในจุดสมดุล จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เรื่องของความรัก คุณอาจยังมีเรื่องไม่พอใจกับคนรัก ไม่เข้าใจกันต้องอยู่ไกลกัน หรือมีเหตุปัจจัยอื่นๆ ที่เข้ามากีดขวางความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ถึงกับเลิกลากันนะคะ ด้านการเงินของคุณในปีนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เชื่อได้ว่าคุณจะพึงพอใจกับรายได้และความเป็นอยู่ของคุณเอง จะอยู่ในเกณฑ์ที่คนอื่นอิจฉาด้วยซ้ำไป สิ่งที่ต้องระวังกับเรื่องที่ไม่ตรงไปตรงมา เกมการเมืองในสำนักงานเป็นต้นค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีที่คุณจะได้เกี่ยวพันกับเรื่องบันเทิงเริงรมย์ ความสนุกสนาน เรื่องของความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองอยู่ พยายามเข้าใจกันให้มาก ความสัมพันธ์จะมีจุดเปราะบาง เสี่ยงต่อการเลิกลา ด้านการเงินของคุณในปีนี้ การเงินของคุณเด่นมากค่ะ บอกถึงเกณฑ์การได้เงินก้อน ค่าตอบแทนงามๆ โบนัสที่รออยู่ สิ่งที่ต้องระวัง อุปสรรคของคุณในปีนี้ อยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าระบบ อาจมีศัตรูคู่แข่งขั้นที่ชัดเจน เปรียบเป็นรัฐบาล ก็คือจะเป็นฝ่ายค้าน ที่คอยตั้งข้อซักถามคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นปีที่คุณต้องควรระมัดระวังให้มาก เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานใหม่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่เกิดขึ้นจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ด้านการเงินไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สินมากน้อยแค่ไหนในปีนี้ การเงินของคุณจะมีช่วงประสบกับปัญหานิดหน่อย จะมีเรื่องโยกย้ายถ่ายเทหมุนเวียน ใช้เงินในการแก้ปัญหา ห้ามค้ำประกันใคร หรือให้ใครยืมเงิน สิ่งที่ต้องระวังการเจรจาต่อรอง มีโอกาสเพียบพร้อมอยู่เสมอ ปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการตัดสินใจไม่เด็ดขาดค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนรูปแบบชีวิตของคุณ อย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่จะเกิดกับคุณในปีนี้ จะมีสัญชาตญาณเตือนมาแล้วก่อนหน้า ถึงการเปลี่ยนแปลงทางการงาน การเงิน โยกย้าย การตัดขาดงานบางอย่าง เรื่องของความรัก คู่รักคู่ครอง จะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิด ต้องทบทวน และอยู่ในระหว่างการตัดสินใจค่ะ ด้านการเงิน การเงินของคุณเด่นทีเดียว บอกถึงจังหวะที่ดีในการเก็บออม การบริหารจัดการทรัพย์สิน หรือได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าและเจ้านาย สิ่งที่ต้องระวัง ขอให้คุณระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ โดยเฉพาะฝ่ายหญิง เช่น คุณแม่ คุณย่า และคุณยาย ตัวคุณเองก็เหมือนกัน ตรวจเช็คสายตาสักหน่อย เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเด็นสำคัญของคุณในปีนี้คือการเปลี่ยนแปลง การปรับปรุงคุณภาพชีวิต บางคนถึงขั้นมีการยกย้ายที่อยู่อาศัย เรื่องความรัก คนที่มีคู่รัก คู่ครอง แม้จะมีเรื่องงองแงกันบ้าง มีความไม่พอใจกันนิดๆหน่อยๆ ตามประสา แต่ถึงที่สุดจะมีความอบอุ่น ความผูกพัน มีความเป็นครอบครัวสูงมากค่ะ ด้านการเงิน งานที่จะมีผลกำไรได้น้อยหน่อย ก็คืองานซื้อมาขายไป งานนายหน้า เป็นคนกลาง เพราะจุดเด่นจะอยู่กับงานที่ตัวคุณต้องมีส่วนในการผลิต สิ่งที่ต้องระวังจะมีบางเรื่องเกี่ยวพันกับการตัดสินใจ และความต้องการจะตัดรอนใครบางคน หรืออะไรบางอย่างออกจากชีวิตคุณค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีตุลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บางช่วงขณะเวลาคุณจะพบกับบรรยากาศที่คลุมเครือ เรื่องที่ดูหลอนๆลวงๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจจะนิยามแน่ชัด ตลอดจนความสัมพันธ์กับคนที่ดูหน้าก็ไม่รู้ใจ เรื่องที่ต้องเก็บเอาไว้เพียงลำพังปิดปากมากไม่ได้ เรื่องของความรักจะเป็นปีของอารมณ์ความรู้สึกจริงๆค่ะ คนที่มีคู่รัก คู่ครอง แม้จะอยู่ใกล้กัน แต่ก็ไกลกันค่ะ ด้านการเงิน การเงินของคุณดีค่ะ มีสัญชาตญาณของการเริ่มต้นใหม่ในที่ดีขึ้น การลงทุนใหม่ การก่อสร้าง สร้างฝันในเรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจการงาน จะเป็นปีที่ตั้งต้นใหม่ สิ่งที่ต้องระวัง แต่ในท่ามกลางข่าวดีทั้งหลาย ก็มีข่าวร้ายอยู่บ้าง ใครที่มีศัตรูเก่า หรือมีคู่ปรับคู่แข่ง ซึ่งต่อสู้ฟัดเหวี่ยงกันมานาน แต่ไหนแต่ไร ปีนี้บรรยากาศหาวิธีเอาชนะกัน จะมีเรื่องหงุดหงิดกับคนที่มีสัญลักษณ์ ดื้อดึง เจอคู่ปรับที่ทำให้คุณหงุดหงิดบ่อยๆค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีที่คุณจะได้ระหกระเหินไปกับสิ่งต่างๆมากมาย จะมีทั้งจังหวะดี โอกาสแจ๋วๆ แม้จะเป็นปีที่ชีวิตไม่อาจคอนโทรลได้ทั้งหมด สภาพแวดล้อมจะมีผลต่อชีวิตคุณ เรื่องของความรัก คุณจะเข้ากันได้ดี แต่ความสัมพันธ์จะเป็นไปในเชิงมิตรภาพ มีความเป็นเพื่อนมากกว่าจะหวือหวาร้อนแรง คุณอาจเปิดกว้างกับโลกภายนอกมากขึ้น ด้านการเงิน การเงินราบรื่นจะเป็นปีที่หวังได้ถึงความมั่งคั่งร่ำรวย การมีทายาทเข้ามาสืบทอดกิจการ มีแผนดีสำหรับอนาคต สิ่งที่ต้องระวัง ระวังสุขภาพหน่อยนะคะ ปีนี้ประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตสำหรับคนที่เกิดราศีธนูในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับคุณภาพชีวิต จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น บางคนจะได้ปลูกสร้าง ตกแต่งที่อยู่อาศัย ทำธุรกรรมทางการเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ เรื่องของความรัก มีเกณฑ์เรื่องสมรส หรือได้พบคนถูกใจ จะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณค่ะ ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีวิกฤตร้ายแรง ถึงในปีนี้คุณจะเก็บเงินได้ไม่มากนัก หากหวังเรื่องการเก็บออมจะมีเรื่องได้ต้องหมุนเงินตลอด สิ่งที่ต้องระวัง คุณอาจได้พบศัตรูคู่แข่ง ซึ่งพยายามรีดเครดิตคุณสร้างปัญหาเอาชนะคุณในทางใดทางหนึ่งค่ะ การเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ทำบุญถวายสังฆทาน โดยเพิ่มของตัวแทนวันเกิดคือ ไฟฉาย เทียน แว่นตา น้ำตาลปี๊บ หรือใส่บาตรด้วยมะพร้าว ไข่ ดอกไม้สีแดง การเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีกุม ทำบุญที่เกี่ยวกับดวงตาและหัวใจ ห้ามกินอาหารที่มีไขมัน ควรทานส้ม ถั่ว ผักมากๆ บูชาไหว้พระขอพรค่ะ การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีมีน ทำบุญถวายสังฆทาน หรือใส่บาตรด้วยส้มหรือมะนาวสี่ผล การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ไหว้ขอพรพระพิฆเนศ พระเจ้าตากสินด้วยกุหลาบสีชมพูแปดดอก การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ทำบุญถวายสังฆทาน โดยเพิ่มของตัวแทนวันเกิดเป็นมีดโกน กรรไกร หรือใส่บาตรด้วยข้าวหอม อ้อยควั่น การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุน บูชาไหว้พระขอพร หลวงปู่ทวด เจ้าพ่อเสือ ท้าวสักกะ องค์อมรินทร์ด้วยส้มหรือมะนาว ห้าหรือเก้าผลค่ะ การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ให้ใส่บาตร ด้วยส้ม แกงสายบัว มะดันดอง ทำบุญกับเด็กกำพร้า การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ บูชาไหว้ขอพร พระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตค่ะ การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีกัน สวดมนต์ ทำสมาธิ ทำบุญกับคนพิการ ห้ามดื่มสุราเมลัย ควรทานผัก และแอปเปิล บูชาไหว้พระขอพรพระแม่อุมาเทวีค่ะ การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีตุล ทำบุญถวายสังฆทาน โดยเพิ่มของตัวแทนวันเกิดคือ ปิ่นโต ผ้าอาบน้ำฝนค่ะ การเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดราศีพิจิก ทำบุญถวายสังฆทาน โดยเพิ่มของตัวแทนวันเกิดคือร่มหนึ่งคันค่ะ การเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีธนู บูชาไหว้พระขอพร พระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมือง และพระสยามเทวาธิราชค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากฝากดวงกับดิฉัน สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ โดยเข้ามาใช้บริการฝากดวงให้หมอดูที่ horoscope dot sanook dot com slash horofocus แล้วเลือกดิฉัน อาจารย์รตี ไพ่มหาเทพ จากนั้นทำตามสี่ขั้นตอนการใช้บริการของเรา เพียงเท่านี้ดิฉันก็สามารถทำนายดวงชะตาของคุณได้แล้วค่ะ